ชัชชาติตรวจเปิดใช้อุโมงค์ท่าพระวันแรกพบการจราจรดีขึ้น เมื่อเวลา หกนาฬิกาวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายชัชชาติสิทธิพันธ์ค่ะ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ร่วมคณะนักวิ่งออกวิ่งซิตี้รัน เส้นทางจากสวนลุมพินีเขตปทุมวัน ถนนสาทร ถนนเจริญกรุง ถนนรัชดาภิเษก ผ่านแยกมไหสวรรค์ มายังอุโมงค์รัชดาราชพฤกษ์ อุโมงค์ท่าพระนั่นเองค่ะ ซึ่งเริ่มเปิดใช้งานในวันนี้ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกา เพื่อตรวจสอบความเรียบร้อยและการจราจรบริเวณสี่แยกรัชดาราชพฤกษ์ค่ะ นายชัชชาติเปิดเผยว่าวันนี้เราเปิดอุโมงค์รัชดาราชพฤกษ์เป็นวันแรก หลังจากก่อสร้างมา สี่ ปีกว่า จุดนี้เป็นจุดที่ติดสาหัสที่สุดจุดหนึ่งของกรุงเทพ การจราจรจะติดขัดเสมอ และที่ผ่านมาปิดถนนเพื่อก่อสร้างอุโมงค์ แต่วันนี้เปิดอุโมงค์วันแรก การจราจรดีขึ้นเลย รถที่มาจากถนนรัชดาก็ไม่ต้องรอ สามารถวิ่งลงอุโมงค์ได้เลย รวมทั้งเส้นที่มาจากถนนพระรามสาม ลงอุโมงค์ได้เลยเช่นกัน ทำให้การระบายรถดีขึ้น สามารถแบ่งเวลาที่สี่แยกนี้ให้กับเส้นทางอื่นที่รถเยอะได้ ทั้งนี้ค่ะ ประชาชนอาจจะยังสับสนอยู่ ก็ต้องเตรียมตัวศึกษาเส้นทางให้ดี โดยในช่วงแรกอุโมงค์แห่งนี้จะปิดเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ห้านาฬิกา เนื่องจากต้องเก็บรายละเอียดและตกแต่งภายในเล็กน้อย สิ่งที่ต้องทำอีกก็คือบริเวณถนนรัชดาภิเษกก่อนถึงเดอะมอลล์ท่าพระ ถนนสองเลนยังปิดอยู่ ทำให้เสียช่องการจราจร ตรงนี้ต้องรีบทำให้เสร็จภายในหนึ่งเดือน และจะเร่งการซ่อมฟุตบาททางเท้าที่ยังมีปัญหา มีน้ำขังเล็กน้อยบริเวณถนนรัชดาภิเษกช่วงก่อนถึงอุโมงค์ มีสภาพถนนที่ยังขรุขระจากการวางท่อประปา สิ่งเหล่านี้ค่ะต้องดำเนินการให้หมด ฟุตบาทบริเวณนี้ต้องสวยงาม เนื่องจากเป็นจุดเชื่อมของการเดินทาง มีทั้งรถ บี อาร์ ที รถ บี ที เอส และแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ บริเวณใกล้เคียง ซึ่งจะเป็นจุดสำคัญในอนาคต ดังนั้นการเดินทางต้องสะดวกและมีความคล่องตัวค่ะ